สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมวิชัย ptt นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับตัว M60 นะครับ ขาย M60 ครับ เพราะว่า MU57 ช่วงนี้ ขาดตลาดนะครับ ท่านใดที่ อยากได้ MU57 ต้อง รอนิดนึงนะครับ เพราะว่าอะไรที่มาจาก ต่างประเทศนะครับ ของเราก็ ต้องชะลอ เพราะว่าตอนนี้สายการบินก็ยังไม่เปิดให้บินนะครับ ประเทศเรายังปิดประเทศอยู่นะครับ ก็เอามาเอา 60 ครับ 60 นี่มีอะไรนะครับ ใช้งานก็ แรงดีครับ ใครเคยใช้ 60 ไม่ผิดหวังครับ ตัวนี้เครื่องยนต์เดียวกันนะครับ 2,434 ซีซีนะครับ 60 แรง หลายๆท่านก็เอาไปลงนานะครับ ตัว 60 แรงนะครับ ลงนาก็ ถ้ายางเดิมนะครับ นาถ้าไม่หล่มมากก็ยังไปได้นะครับ แต่ถ้านาหล่มมากๆก็ต้องเปลี่ยนยางที่เป็นบั้งลึกกว่านี้นะครับ ตัวนี้ 60 แรงก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับ น้ำหนักตัวก็ไม่เยอะครับ ลงนาได้สบายครับ 60 แรงนะครับ ยางหลังก็จะเป็น 16 9 28 นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น ขอบจะเล็กลงนิดนึงนะครับ จะเป็นขอบ 9.5 ขอบ 22 นะครับ น้ำหนักก็ตัวเปล่าก็ตัน 8 นะครับ 60 แรงม้านะครับ 60 แรงม้า เทอร์โบนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะครับ เกียร์นะครับ หลายคนบอกว่า เกียร์รุ่นนี้ยังเป็นรุ่นโบราณอยู่ใช่ไหมโอเค จะแจ้งให้ทราบว่าตัวนี้เป็นเกียร์ synchro shuttle นะครับ ในเกียร์เต่านะครับ ในเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ เป็นในเกียร์ของเกียร์เต่านะครับ คือเกียร์ช้านั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นเกียร์ high นะครับ เป็นเกียร์กระต่ายนี่ต้องเป็นเกียร์ ที่ไม่ใช่เกียร์ synchro shuttle นะครับ ตอนนี้หลายคนสงสัยบอกผมไม่เคยลองเลยก็สังเกตว่าเวลาเราเปลี่ยนเกียร์มันไม่ดังนะครับ เปลี่ยนเดินหน้าถอยหลังนะครับ มันจะไม่ดัง เพราะมันเป็นเกียร์ synchro shuttle ในรอบ ในเกียร์ต่ำนะครับ ท่านใดที่บอกว่าใช่เหรอ ลองไปลองดูครับ <laughs> ไม่ต้องเชื่อผมมากนะครับ 60 แรงนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีรถนะครับ มี 60 แรง มี MU 49 นะครับ MU 57 นะครับ เหลืออยู่ แค่คันเดียวนะฮะ เหลือคันเดียวนะครับ เหลือคันเดียว ท่านใดมาก่อนได้ก่อนนะครับ ช่วงนี้รถจะขาดตลาดนะครับ ท่านใดสนใจ MU 57 เหลืออยู่คันเดียวนะครับที่ร้านนะครับ สั่งยังไม่มานะครับ ว่าอะไรยังไม่เข้านะครับ อะไรจากต่างประเทศนะครับ คือโรงประกอบของเราอยู่ที่เมืองไทยนะครับ แต่ว่ามันต้องสั่งอะไรครับ เพราะนั้นท่านใดที่ สนใจ MU 57 นะครับ ช่วงนี้จะขาดตลาดท่านรีบเลยครับ เหลืออยู่คันเดียวครับ ผมไม่ได้พูดเล่นนะฮะลองสืบดูนะครับ หรือท่านใดจะเอา70นะครับเนี่ยฮะ70นะครับ ผมให้ดูหลายๆท่านดูนะครับว่าเนี่ยฮะยางนะครับยาง70จะเป็นกลมๆนะฮะที่มาจากโรงงานนะครับจะเป็นกลมๆ เป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็น หน้ายางจะไม่เท่ากับตัว MU57 นะผมให้ดู MU57 นะ MU57 เมื่อกี้ดูไปแล้วดูหน้ายางครับจะคนละแบบครับตัวนี้จะ กว้างกว่านะครับหน้าจะกว้างกว่าแล้วก็แบนกว่านะครับเดี๋ยวมาดูเนี่ยฮะ นี่ของ70นะครับ มันจะเป็น คนละ เรียกอะไร คนละแบบนะครับแต่ ขนาดความกว้างเท่ากันนะครับ มาดูตรงนี้ครับข้อแตกต่างนะครับของ70 70นี่กระทะนี่จะ ยุบเข้าไปข้างในนะครับกลับไปข้างในนะครับ ดูหัวจุกอยู่ข้างในนะครับ พอมาดู57 57นี่ก็เหมือนกับกลับกระทะออกมานะฮะเอาหัวจุกมาไว้ข้างนอกนะครับ ท่านใดที่ใช้งานนะครับเวลาเลี้ยวเยอะๆก็ต้องระวังหัวจุกด้วยนะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างนะครับ ดูนะฮะอันนี้แบนๆนะครับ มาดูฝั่งนี้นูนๆนะครับ เนี่ยจอดใกล้ๆกันเลยนะครับตัวนี้ก็70แรงม้า ไม่มีเทอร์โบครับท่านใดที่เคยใช้ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ70แรงนะครับ จอดต่อท้ายกันนะไม่ได้เทียบกันนะฮะข้างหลังนี้ก็70ครับข้างหน้าก็คือ57นะครับหลังคา57ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาครับสูงๆแล้วก็เป็นโครง นิรภัยตรงๆขึ้นไปนะครับ ช่วงหลังของ70ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เท้าท้ายนะครับ ของ70นี่จะสามารถปรับแขนซ้ายได้นะครับปรับขึ้นลงนะครับท่านใดที่จะเอาไปไถนะครับ ไปไถใส่ผานทุกผานเลยนะฮะ เป็นผานนะครับเป็นอุปกรณ์เป็นผานเนี่ยต้องคลายเกลียวฝั่งนี้นะครับเคยสอนไปแล้วนะครับ หลายๆคลิปนะครับ มาดูครับผมนี่คือ70แรงนะครับดอกยางก็จะ เป็น ไม่กว้างเท่า ความกว้างของดอกยางจากนี่มาตรงนี้นะฮะ จะแคบกว่าตัว57นะครับแต่ว่า57นี่ ขอบเล็กกว่าแต่อ้วนกว่าครับอ้วนมันจะอ้วนนะครับล้อยางจะอ้วนๆนะแล้วแต่ชอบครับ ของ57ก็จะปรับไม่ได้ครับข้างหลังนะนี่ฮะใหญ่ๆอย่างเงี้ยปรับไม่ได้นะครับ ปรับได้ฝั่งเดียวนะครับ 57ก็จะเป็นกองแบบ แห้งครับ แบบแห้ง2ชั้นนะครับ70 70นี่ก็จะเป็นกองเปียกนะครับสังเกตที่ ไอ้กองแก้วขึ้นมาข้างบนเนี่ยเรียกว่ากองเปียกนะครับ ทำงานก็1ปีก็ต้อง ออกมาล้างทีนึงนะครับ หรืออยู่ที่การใช้งานนะครับมันจะเป็นน้ำมันนะครับดักฝุ่น เพื่อไม่ให้ฝุ่นเข้าไปในเครื่องยนต์นะครับเขาเรียกว่ากองเปียกนะครับแต่ถ้ากองแห้งนี้ก็เป็น2ชั้นนะครับ ก็สามารถเคาะต้องเป่าทุกวันนะครับใช้งานนะครับ จะรู้สึกว่ามัน ต้องเป่าบ่อยนะครับถ้าเป็นกองแห้งนะครับ ก็ไม่รู้ท่านใดที่ชอบแบบไหนก็เลือกเอาครับ หรือจะมาแปลงยังไงก็แล้วแต่ช่างนะครับแต่ผม <laughs> ที่นี่คือออกจากโรงงานนะครับผม เบาะก็จะต่างกันนะครับเบาะ70กับเบาะ MU นะครับ ให้ดูหมดเลยนะครับ เบาะ MU จะเป็นสไตล์นี้นะครับ นะครับ นี่เบาะ70เอามาดูเบาะ60ครับมาดู60วันนี้ก็ หลายๆ เวอร์ชันเลยนะครับ ก็คือ MU เนี่ยใช้ดอกยางเดียวกันนะครับกับ60นะครับ ขนาดขอบยางทุกอย่างเท่ากันเบาะ60ก็จะเป็นแค่นี้ครับ ตัวนี้นะครับ60ตัวใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ เดี๋ยวนะฮะผมลองดูก่อน ว่ามันเป็นเบาะสปริงไหม โอ้ยนิ่มได้นิดนึงนะครับ <laughs> นิ่มได้นิดนึง มันจะเป็น สปริงนิดเดียวครับนิดเดียว ต่างกันนะครับ โอเคครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อที่คูโบต้าจักรเกษตรยนต์นะครับหนองบัวลำพูนะครับ สำนักงานใหญ่นะครับอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับ ส่วนสาขาก็สาขาศรีบุญเรืองนะครับมี เป็นสาขานะครับ หรือติดต่อที่เบอร์โทรของวิชัยนะครับ 083-338-3507 นะครับ 083-338-3507 สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ